เดือดต่อเนื่องค่ะคุณผู้ชม อี พี สิบเอ็ด นี่คือเดือดสะใจสุดๆ ไอร่าโดนลอบทำร้าย ตะวันถึงกับบาดเจ็บหนัก แต่ไม่สนตัวเอง เพราะสิ่งเดียวที่คิดคือ เอาชีวิตตัวเองแลก เพื่อปกป้องไอร่า ใครยังคิดว่าเรื่องนี้โรแมนติก แม่เจ้า นี่มันระทึก ฟิน โกรธจนเลือดขึ้นหน้าในเวลาเดียวกัน อยากรู้ว่าไอร่าจะหยุดตะวันไม่ให้แก้แค้นได้ไหม ตามมาเลยค่ะซีดเดือดดาลจริงๆ เหมือนนั่งอยู่บนชิงช้าสวรรค์สุดหวาดเสียว เจ๊ขอสปอยแบบมันๆ เริ่มจากไอร่าโดนเมฆส่งลูกน้องมาลอบทำร้าย แต่เดี๋ยวก่อน โชคดีมากแม่ ตะวันกับทีมมาถึงทันเวลา แซบตรงนี้คือตะวันเองก็โดนลูกหลงจนบาดเจ็บ แต่เจ้าตัวไม่สนเนาะ จะสนทำไมล่ะ เพราะความปลอดภัยของไอร่าสำคัญกว่าเลือดไหลออกเป็นลิตร ความฟินมันเริ่มตรงนี้ค่ะซีดตะวันเองโดนลูกหลงจนบาดเจ็บหนัก เสียเลือดจนจะหมดตัว แต่เจ้าตัวไม่สนใดๆ เพราะสิ่งเดียวที่สำคัญที่สุดคือความปลอดภัยของไอร่า แม่คุณ ฉากนี้ตะวันโคตรแมน ไอร่าเห็นสภาพพี่ตะวันก็ใจสลายสุดๆ อยากให้ไปโรงพยาบาลก่อน แต่ตะวันบอกว่าพี่จะพาไอร่ากลับบ้านก่อน เรื่องของไอร่าสำคัญกว่าชีวิตพี่ อื้อหือ แม่คุณนี่มันรักแบบสละชีวิตจริงๆนะ ไอร่าขอให้ตะวันไปโรงพยาบาลก่อน แต่พี่ตะวันห่วงความปลอดภัยของไอร่า จึงอยากพาไอร่ากลับบ้าน ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากกว่าการบาดเจ็บของตัวเอง แม้ว่าตัวเองจะเสียเลือดมากก็ตาม แต่พี่ตะวันไม่สนใจตัวเองว่าจะเป็นอย่างไร เป็นห่วงแค่ความปลอดภัยของไอร่าแค่นั้น ไอร่าเองก็เป็นห่วงพี่ตะวันเช่นเดียวกัน เพราะร่างกายแทบจะยืนไม่ไหวแล้ว สุดท้ายไอร่าก็กลับถึงบ้านอย่างปลอดภัย ทำให้ธนาโล่งอกที่ไอร่าไม่เป็นอะไร และทำให้เขาเปิดใจกับตะวันมากยิ่งขึ้น ที่ยอมเสี่ยงชีวิตช่วยลูกสาวของเขาเอาไว้ หลังจากนั้นไอร่าก็อยู่ดูแลตะวัน จนกระทั่งทำแผลเสร็จเรียบร้อย ไอร่าคอยดูแลอย่างใกล้ชิด คอยป้อนข้าวป้อนน้ำ ป้อนยา แม้ตะวันเองจะดื้อ แต่ตอนนี้ไอร่าก็เปรียบเสมือนหมอประจำตัว ถ้าพูดดีๆไม่ฟังกัน ตะวันจะโดนไอร่างอนแน่นอน ซึ่งก็ทำให้ตะวันยอมให้ไอร่าดูแลเป็นอย่างดี คืนนั้นไอร่าให้ตะวันนอนพักผ่อน โดยที่เธอนั่งเฝ้าอยู่ข้างๆไม่ห่าง ด้วยความเป็นห่วงว่าพี่ตะวันจะเป็นอะไรไป ไอร่ารักพี่ตะวันมาก และรับรู้ได้ถึงความรักของพี่ตะวันที่เสี่ยงชีวิตเพื่อเธอขนาดนี้ เช้าวันต่อมา ไอร่ายังดูแลตะวันอย่างใกล้ชิดเหมือนเดิม แม้ว่าตะวันจะติดสายน้ำเกลืออยู่ และทำอะไรลำบาก ไอร่าจึงคอยเป็นแขนเป็นขาให้พี่ตะวัน ซึ่งทำให้ทั้งสองคนนั้นมีความสุขเป็นอย่างมากหลังจากผ่านเหตุการณ์ร้ายๆมา เมื่อตะวันอาการเริ่มดีขึ้น ก็รีบกลับมาทำงานทันที พร้อมกับตามล่าคนที่ทำร้ายไอร่า ตะวันเรียกทีมเข้าประชุมด่วน ให้จับตาดูคนในตระกูลโชคประเสริฐทรัพย์ทุกคน ซึ่งทำให้ทีมงานทุกคนแปลกใจเป็นอันมาก เพราะนี่มันคือนามสกุลเดิมของตะวันเอง ตะวันจึงบอกไปว่า เธอคิดว่าพ่อของเธอที่มีปัญหากับธนา พ่อของไอร่า อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ชัญญาเลยถามไปว่า แล้วถ้าเกิดเป็นอย่างที่ตะวันคิดล่ะ ตะวันตอบว่า งั้นก็ต้องตายกันไปข้างหนึ่ง พร้อมสายตาที่แน่วแน่ ว่าเธอเอาจริง ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวของเธอเองก็ตามหลังจากนั้นไต้ฝุ่นก็ได้หลักฐานและรายชื่อคนร้ายที่ถ่ายทอดมาจากผู้ที่ถูกจับได้ และหนึ่งในนั้นก็มีลูกน้องของเมฆพี่ชายของตะวันอีกด้วย ทำให้ตะวันโกรธมาก คิดว่าเป็นฝีมือของพี่ชายและพ่อของเธอ วันนั้นเป็นวันที่ทรงกรดและเมฆเซ็นสัญญาโครงการที่ประมูลได้ และทรงกรดก็จะแต่งตั้งให้เมฆเป็นรองประธานบริษัทซึ่งทำให้เมฆนั้นดีใจเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นก็ได้ไปเซ็นสัญญาโครงการประมูล เป็นจังหวะเดียวกันที่ตำรวจเข้าจับกุมลูกน้องของเมฆไปสอบสวนว่าเป็นผู้ต้องสงสัยคดีจ้างวานฆ่าไอร่า ทรงกรดรู้เรื่องนี้ไม่พอใจเป็นอย่างมาก เพราะคิดว่าการที่เมฆได้งานประมูลมาอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการที่ไอร่าถูกลอบยิงส่วนตะวันเมื่อเธอปะติดปะต่อเรื่องราวได้ และรู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ ตะวันไม่รีรอ ด้วยความโกรธ ตะวันนำปืนมาบรรจุกระสุน และจะออกไปแก้แค้นให้ไอร่า โดยไม่สนว่าคนคนนั้นจะเป็นพี่หรือพ่อของเธอเอง ไอร่าเมื่อรู้ว่าตะวันจะออกไปแก้แค้น จึงพยายามมาห้ามตะวันเอาไว้ ไม่ให้ตะวันนั้นทำแบบนี้ ตะวันจึงบอกว่าถ้ามาทำร้ายเธอเธอยอมได้ แต่มาทำร้ายคนที่ตะวันรักที่สุดอย่างไอร่า ตะวันยอมไม่ได้ ซึ่งไอร่าอยากให้เป็นเรื่องของกฎหมายมากกว่า ไอร่าจึงพยายามรั้งตะวันเอาไว้ เพราะถ้าเกิดตะวันทำอะไรลงไป เราทั้งสองคนอาจจะต้องพลัดพรากจากกันก็เป็นได้ ไอร่ากอดตะวันเอาไว้แน่น และขอร้องให้ตะวันไม่ไปจากเธอ ทั้งสองคนกอดกันร้องไห้ด้วยความรัก โอ้ยแม่เจ้า ฉากนี้น้ำตาไหลพราก ทั้งคู่กอดกันแน่น ร้องไห้ด้วยความรัก ความรักที่ทั้งสองมีให้กัน มันจะหยุดตะวันไม่ให้แก้แค้นได้หรือไม่ เจ๊ขอย้ำคำเดิม หลิงเต้าหัวจริงๆ แฟนข้าใครอย่าแตะ บทนี้คือเท่วัวตายควายล้มมากพี่หลิง ยิ่งดูเจ๊ยิ่งอิน เรามาสรุปความฟินกันนิดนึงค่ะ ตะวันสละชีวิตตัวเองเพื่อไอร่า ไอร่ากลายเป็นหมอประจำตัวแบบเต็มขั้น ความโกรธและความยุติธรรมปะทะความรัก ปริศนาคนร้ายในครอบครัวตะวันทำให้เรื่องเข้มข้นสุดๆ แม่คุณ งานนี้คือห้ามพลาดเด็ดขาด วันศุกร์นี้รอลุ้นไปพร้อมกันใน อี พี สิบเอ็ด ว่าความรักของไอร่าจะสามารถหยุดความแค้นในหัวใจตะวันได้หรือไม่ บอกเลยว่ามีทั้งฟิน มีทั้งดราม่า มีทั้งน้ำตา เตรียมใจ เตรียมทิชชู่ และนับถอยหลังไปพร้อมกัน ศุกร์นี้สองทุ่มครึ่ง ทุกคนมีนัดกับเจ๊แล้วนะ ห้ามเบี้ยว ช่อง สาม เอช ดี เสื่อพร้อม หมอนพร้อม แล้วมาฟินไปพร้อมกันกับเจ๊ เจ๊ไฝฝากไว้เลยนะคะซีด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ เม้นมาเมากับเจได้ เราจะไม่พลาดทุกความเดือด ทุกความฟินของเพียงเธอ Only You ซีรีส์ดีๆที่ทำให้เรามีความสุข เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ